นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ในแคว้นกุรุ มีนิคมหนึ่งของแคว้นกุรุ ชื่อว่ากัมมาสธรรม ณที่นั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสพระพุทธภาษิตนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่อย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่า แม้ชาติก็เป็นทุกข์ แม้ชราก็เป็นทุกข์ แม้มรณะก็เป็นทุกข์ แม้โสกปริเทวะทุกขโทมนัส และอุปายาสะก็เป็นทุกข์ ความประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้แม้อันนั้น ก็เป็นทุกข์ โดยย่อ อุปทานขันธ์ห้า เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ชาติเป็นอย่างไร ความเกิดความบังเกิด ความหยั่งลง เกิดเกิดจำเพาะความปรากฏแห่งขันธ์ความได้อายตนะครบ ในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆอันนี้เรียกว่าชาติ ก็ชราเป็นอย่างไร ความแก่ภาวะของความแก่ ฟันหลุดผมงอกหนังย่น ความเสื่อมแห่งอายุความแก่งอมแห่งอินทรีย์ในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆอันนี้เรียกว่าชรา ก็มรณะเป็นอย่างไร ความเคลื่อน ภาวะของความเคลื่อน ความแตกทำลาย ความหายไป ความวายชีพ ความตาย ความทำกาละ ความทำลายแห่งขันธ์ ความทอดทิ้งซากศพไว้ ความขาดแห่งชีวิตตินทรีย์ในหมู่สัตว์นั้นๆ ของเหล่าสัตว์นั้นๆ อันนี้เรียกว่ามรณะ ก็โสกะเป็นอย่างไร ความแห้งใจ กิริยาที่แห้งใจ ภาวะของบุคคลผู้แห้งใจ ความผากณภายใน ความแห้งผากณภายใน ของบุคคลผู้ประกอบด้วยความพิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ถูกทำคือทุกอย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้ว อันนี้เรียกว่าโสกะ ก็ปริเทวะเป็นอย่างไร ความคร่ำครวญ ความร่ำไรรำพัน กิริยาที่คร่ำครวญ กิริยาที่ร่ำไรรำพัน ภาวะของบุคคลผู้คร่ำครวญ ภาวะของบุคคลผู้ร่ำไรรำพัน ของบุคคลผู้ประกอบด้วยความพิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ถูกทำคือทุกอย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้ว อันนี้เรียกว่าปริเทวะ ก็ทุกข์เป็นอย่างไร ความลำบากทางกาย ความไม่สำราญทางกาย ความเสวยอารมณ์อันไม่ดีที่เป็นทุกข์ ซึ่งเกิดจากกายสัมผัส อันนี้เรียกว่าทุกข์ ก็โทมนัสเป็นอย่างไร ความทุกข์ทางจิต ความไม่สำราญทางจิต ความเสวยอารมณ์อันไม่ดีที่เป็นทุกข์ ซึ่งเกิดจากมโนสัมผัส อันนี้เรียกว่าโทมนัส ก็อุปายาสะเป็นอย่างไร ความแค้น ความคับแค้น ภาวะของบุคคลผู้แค้น ภาวะของบุคคลผู้คับแค้น ของบุคคลผู้ประกอบด้วยความพิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ถูกทำคือทุกอย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้ว อันนี้เรียกว่าอุปายาสะ ก็ความประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์เป็นอย่างไร ความประสบ ความพรั่งพร้อม ความร่วม ความระคน ด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าพอใจ หรือด้วยบุคคลผู้ปรารถนาสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ปรารถนาสิ่งที่ไม่เกื้อกูล ปรารถนาความไม่ผาสุก ปรารถนาความไม่เกษมจากโยคะ ซึ่งมีแก่ผู้นั้น อันนี้เรียกว่าความประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ก็ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักก็เป็นทุกข์เป็นอย่างไร ความไม่ประสบ ความไม่พรั่งพร้อม ความไม่ร่วม ความไม่ระคน ด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ หรือด้วยบุคคลผู้ปรารถนาประโยชน์ ปรารถนาสิ่งที่เกื้อกูล ปรารถนาความผาสุก ปรารถนาความเกษมจากโยคะ ซึ่งมีแก่ผู้นั้น คือ มารดาบิดา พี่ชายน้องชาย พี่หญิงน้องหญิง มิตรอำมาตย์หรือญาติสาโลหิต อันนี้เรียกว่าความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ก็ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้แม้อันนั้นก็เป็นทุกข์เป็นอย่างไร ความปรารถนาย่อมบังเกิดแก่สัตว์ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราไม่พึงมีความเกิดเป็นธรรมดา ขอความเกิดอย่ามีมาถึงเราเลย ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้สมความปรารถนา แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้แม้อันนั้นก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาย่อมบังเกิดแก่สัตว์ผู้มีความแก่เป็นธรรมดาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราไม่พึงมีความแก่เป็นธรรมดา ขอความแก่อย่ามีมาถึงเราเลย ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้สมความปรารถนา แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่า ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้แม้อันนั้นก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาย่อมบังเกิดแก่สัตว์ผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราไม่พึงมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ขอความเจ็บไข้อย่ามีมาถึงเราเลย ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้สมความปรารถนา แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่า ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้แม้อันนั้นก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาย่อมบังเกิดแก่สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราไม่พึงมีความตายเป็นธรรมดา ขอความตายอย่ามีมาถึงเราเลย ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้สมความปรารถนา แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่า ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้แม้อันนั้นก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาย่อมบังเกิดแก่สัตว์ ผู้มีความโศกความร่ำไรรำพันทุกกายทุกใจ และความคับแค้นใจเป็นธรรมดาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ ขอเราไม่พึงมีความโศกความร่ำไรรำพันทุกกายทุกใจ และความคับแค้นใจเป็นธรรมดา ขอความโศกความร่ำไรรำพันทุกกายทุกใจ และความคับแค้นอย่ามีมาถึงเราเลย ข้อนั้นสัตว์ไม่พึงได้สมความปรารถนา แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่า ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้แม้อันนั้นก็เป็นทุกข์ ก็โดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้า ก็เป็นทุกข์เป็นอย่างไร อุปทานขันธ์ทั้งห้าคือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เหล่านี้เรียกว่าโดยย่อ อุปทานขันธ์ทั้งห้าก็เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรียกว่าทุกขอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทุกขสมุทัยอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไร ตัณหานี้ใดอันทำให้เกิดในภพใหม่ ประกอบด้วยนันทิราคะ เพลิดเพลินยิ่งนักในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่ไหนเมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่ไหน ที่ใดเป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดในที่นั้น เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในที่นั้น ก็อะไรเล่าเป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ จักษุวิญญาณโสตวิญญาณ ฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณเป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ จักษุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางตา เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางหู เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางจมูก เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางลิ้น เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางกาย เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางใจ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ สัญญาในรูป สัญญาในเสียง สัญญาในกลิ่น สัญญาในรส สัญญาในโผฏฐัพพะ สัญญาในธรรมารมณ์เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ สัญเจตนาในรูป ความปรุงแต่งในรูป สัญเจตนาในเสียง ความปรุงแต่งในเสียง สัญเจตนาในกลิ่น ความปรุงแต่งในกลิ่น สัญเจตนาในรส ความปรุงแต่งในรส สัญเจตนาในโผฏฐัพพะ ความปรุงแต่งในโผฏฐัพพะ สัญเจตนาในธรรมารมณ์ ความปรุงแต่งในธรรมารมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ ตัณหาในรูป ตัณหาในเสียง ตัณหาในกลิ่น ตัณหาในรส ตัณหาในโผฏฐัพพะ ตัณหาในธรรมารมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ วิตกในรูป วิตกในเสียง วิตกในกลิ่น วิตกในรส วิตกในโผฏฐัพพะ วิตกในธรรมารมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ วิจารในรูป วิจารในเสียง วิจารในกลิ่น วิจารในรส วิจารในโผฏฐัพพะ วิจารในธรรมารมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อจะเกิดย่อมเกิดที่นี่ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ที่นี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าทุกขสมุทัยอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขนิโรธอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นอย่างไร ความดับสนิทด้วยอำนาจความสำรอกโดยไม่เหลือ ความสละความสละคืน ความปล่อยวาง ความไม่มีอะไรในตัณหานั้น ก็ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่ไหน เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่ไหน ที่ใดเป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น ก็อะไรเล่าเป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ จักษุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ จักษุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางตา เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางหู เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางจมูก เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางลิ้น เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางกาย เวทนาที่เกิดเพราะสัมผัสทางใจ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ สัญญาในรูป สัญญาในเสียง สัญญาในกลิ่น สัญญาในรส สัญญาในโผฏฐัพพะ สัญญาในธรรมรมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ สัญเจตนาในรูป ความปรุงแต่งในรูป สัญเจตนาในเสียง ความปรุงแต่งในเสียง สัญเจตนาในกลิ่น ความปรุงแต่งในกลิ่น สัญเจตนาในรส ความปรุงแต่งในรส สัญเจตนาในโผฏฐัพพะ ความปรุงแต่งในโผฏฐัพพะ สัญเจตนาในธรรมรมณ์ ความปรุงแต่งในธรรมรมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ ตัณหาในรูป ตัณหาในเสียง ตัณหาในกลิ่น ตัณหาในรส ตัณหาในโผฏฐัพพะ ตัณหาในธรรมรมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ วิตกในรูป วิตกในเสียง วิตกในกลิ่น วิตกในรส วิตกในโผฏฐัพพะ วิตกในธรรมรมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ วิจารในรูป วิจารในเสียง วิจารในกลิ่น วิจารในรส วิจารในโผฏฐัพพะ วิจารในธรรมรมณ์ เป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ตัณหาเมื่อบุคคลจะละย่อมละเสียได้ที่นี่ เมื่อจะดับย่อมดับที่นี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรียกว่า ทุกขนิโรธอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือความดับสนิทแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นอย่างไร อริยมรรคประกอบด้วยองค์8นี้แหละคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ ก็สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไร คือ ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับแห่งทุกข์ ความรู้ในข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งทุกข์ อันนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ก็สัมมาสังกัปปะเป็นอย่างไร คือความดำริในการออกจากกาม ความดำริในความไม่พยาบาท ความดำริในความไม่เบียดเบียน อันนี้เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาเป็นอย่างไร คือ การงดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการพูดส่อเสียด งดเว้นจากการพูดคำหยาบ งดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ อันนี้เรียกว่าสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะเป็นอย่างไร คือ การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม อันนี้เรียกว่าสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ละการเลี้ยงชีพที่ผิด สำเร็จการเลี้ยงชีพด้วยการเลี้ยงชีพที่ชอบ อันนี้เรียกว่าสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ให้เกิดฉันทะ พยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งจิตไว้ เพื่อมิให้อกุศลธรรมอันลามกที่ยังไม่เกิดบังเกิดขึ้น เพื่อละอกุศลธรรมอันลามกที่บังเกิดขึ้นแล้ว เพื่อให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดบังเกิดขึ้น เพื่อความตั้งอยู่ไม่เลือนหายเจริญยิ่งไพบูลย์มีขึ้นเต็มเปี่ยมแห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว อันนี้เรียกว่าสัมมาวายามะ ก็สัมมาสติเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ อันนี้เรียกว่าสัมมาสติ สัมมาสมาธิเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปิติสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เธอบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้นเพราะวิตกวิจารสงบไป ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีปิติสุข อันเกิดจากสมาธิอยู่ เธอมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายเพราะปิติสิ้นไปบรรลุตติยฌาน ที่พระเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เธอบรรลุจตุตฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนก่อนได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ อันนี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ ดังพรรณนามาชนีภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมภายในบ้าง พิจารณาเห็นธรรมในธรรมภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมในธรรมบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในธรรมบ้างย่อมอยู่ อันหนึ่งสติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่าธรรมมีอยู่ ก็เพียงสักว่าความรู้เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้วและไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้อย่างนี้แลภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออริยสัจสี่อยู่ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้น ต่างชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วแล ท้ายนี้อาตมาภาพก็จะฝากอีก 2-3 พระสูตรสุดท้ายให้กับพวกเรา เพื่อพวกเราได้ทำความเพียรกันให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ทวินนาหังภิกขเวธัมมานังอุปัญญาสิง ภิกษุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุทิตากุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลายยาจะอปฏิวานิตาปทานสมิงความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียรอปฏิวานังสุทาหังภิกขเวปทะหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังจะโจนหารุจาติ จาวาสิสตุสริเรอุปสุสตุมังสะโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังพุทธามนะปุริสวเรนะปุริสปรักกมนะปัตถพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษณตังอปาปุนิตวาวริสสันทนังพุสติติ หากยังไม่รู้ถึงประโยชน์นั้นแล้วจักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี หันทธานิภิกขเวอมันตยามิโว ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจักเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอัปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกเธอทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ภิกษุทั้งหลายโยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้วทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายกิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลยนี้แลวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลายเอวัง